ไม่ให้นำกลับไปใช้ได้อีก ก็มีทั้งหมด 62 กระบอก นะครับ ก็เป็นการทำลาย อาวุธปืนของกลางชนิด ประจุปากนะครับ โดยท่านผู้การ เป็นผู้มีอำนาจลงนาม อนุญาตให้ทำลายนะครับ โดยมีคณะกรรมการประกอบด้วยท่านผู้กำกับ รองผู้กำกับสารวัตรในสถานีตำรวจนะครับ ก็ขอบคุณทางสื่อมวลชนวันนี้มาเป็นสักขีพยานในการ ทำลายของกลางนะครับ ของกลางทั้งหมดเราจะทำลาย ให้ไม่สามารถนำกลับมาใช้ได้อีกนะครับ เพื่อ เป็นการ ป้องกันอาชญากรรมที่เกิดขึ้น อีกทางหนึ่งครับ พอแล้วเนาะ เอา ผมที่ใส่ก่อน